รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ยินรู้เปล่าว่าตอนเมื่อก่อนทำนาพี่ไม่ได้ชื่อเอกอะ
เอาชื่ออะไรครับพี่
ชื่อดาวเรือง
เฮ้ยคุณดาวเรือง
พอเข้าในเมืองชื่อคาเฟืองเรืองลือเป็นดาราหน้าปกหนังสือ
โอเค
เออเออเอยเขาเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาว
อือหืออร่อย
อืมไม่ค่ะอืม
เมื่อกี้เขาทำยังไงนะครับอย่างนี้ใช่ไหมครับเขาทำอย่าง
อร่อยมาก
<laughs> เป็นอย่างนี้เลยค่ะเพราะว่ามั่นใจมาก
นี้เหมือนกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้เวลาเช็คอินถิ่นเหนือแล้วครับ
ครับผม
หยุดแบบนี้หรือว่าวันธรรมดาออกมาเที่ยวกันดีกว่า
ครับพี่เอก
วันนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางครับ
ครับและนี่ก็คือสะพานบุญวัดพระธาตุสันดอนครับพี่เอก
ครับซึ่งสะพานเขาบอกว่าเป็นสะพานแห่งแรกของจังหวัดลำปางคือตอนนี้สะพานอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเริ่มมีเยอะแล้วเนาะยินเนาะ
ใช่ครับพี่เอก
เราเองก็ไปเดินมาหลายที่หลายแห่งเหมือนกัน
ใช่ครับผม
แต่ถ้าหากว่าถามว่าของลำปางที่แรกอ่ะคือที่นี่เลย
อืมนี่
แล้ววันนี้เราได้บรรยากาศมากเลยอ่ะ
ครับ
เขากำลังดำนาพอดีคุณผู้ชมยินเคยลองได้ลองทำดำนาปะ
เคยตอนเด็กๆครับพี่โรงเรียนพาไป
อ๋อโรงเรียนพาไปใช่ไหมแต่พี่เอกเคยตอนนั้นก็ด้วยความที่เป็นลูกชาวนาเนาะ
อ่าใช่ครับ ครับ
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราลองดีกว่า
ลองดีกว่าไหมอ่ะก่อนที่เราจะไปทำนาสวัสดีผู้ใหญ่บ้าน
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
ผม
ครับ
ผู้ใหญ่ครับสะพานนี้ทำมานานหรือยังครับ
ทำมาเมื่อปี59ครับ
อ
อ๋
59เริ่
ื
อ
ม
มทำตั้งแต่วันที่5 มีนา
ครับ
59
แล้วมีที่มาที่ไปยังไงครับผมใช่
ที่มาที่ไปก็แต่ตอนแรกเราก็คิดว่าเราจะบูรณะวิหารวัดพระธาตุสันดอน
ครับ
ครับ
แต่พอดีเขา ไม่มีทางเข้า
อืม
เราจะทำยังไงให้ทางมันเข้าให้มันใกล้ที่สุดเราก็มาคิดมาว่าขัวแตะเนี่ยมันเป็นโบราณของเราเคยมีขัวแตะอยู่
คือเสาพวกนี้นะครับคือชาวบ้านเนี่ยเอามาสมทบทั้งเสา
ครับ
มาลงแรงในการทำสะพานอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ทั้งเสาทั้งไม้ไผ่ทั้งโรงแรงเป็นแห่งแรกของจังหวัดลำปางครับแห่งแรกของลำปาง
ผมครับ แห่งแรกของลำปางด้วยแล้ววันนี้คือเขา
original
อ๋อละครับ
ดำนาพอดีเลยอ่ะ
ครับตอนนี้
เห็นเขาดำนาแล้วแบบ
เอานี่แหละ
นี่เลยครับ
มันก็จะมีเพลงอะไรนะ กสิกรแข่งขันเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรื่องอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรม
<laughs>
ผมเคยดำนาตัวอ่ะ อ่ะมาได้เวลาแล้วครับ
<laughs> ลุยลุยทำไม่เป็นไม่เป็น
เป็นใช่ไหม <laughs> ก็ประมาณนี้
<laughs> ประมาณนิดนึงโอเค ปัก
ปากห่างกันประมาณ1 ไม้บรรทัดนะแม่ ยินรู้เปล่าว่าตอนเมื่อก่อนทำนาพี่ไม่ได้ชื่อเอกอะ
เอาชื่ออะไรครับพี่
ชื่อดาวเรือง
เฮ้ยคุณดาวเรือง
พอเข้าในเมืองชื่อคาเฟืองเรืองลือเป็นดาราหน้าปกหนังสือ
โอเค
เออเอยเขาเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาวทีหลังก็เรียกว่าแววดาวนะพอทำนาพอเข้าในเมืองแล้ว
โบสถ์หลังนี้นะครับเป็นโบสถ์หลังแรกของ
ครับ
สามตำบลนะครับสามตำบล เจ้าหม่องป๊อกหม่องป๊อกนี่เป็นชาวพม่าที่มาสร้างวิหารก่อน
ครับ
สร้างวิหารพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บหม่องป๊อกก็เสียชีวิตลงเหลือแต่ เจ้าแม่อินพสงฆ์ แล้วก็แกก็เห็นว่าผัวเสียชีวิตก็มาสร้างโบสถ์หลังนี้
อืม ครับ
พอสร้างโบสถ์หลังนี้เสร็จปุ๊บก็เอา หลวงพ่อทองทิพย์มาประดิษฐานอยู่ตรงนี้แล้วก็นำหงส์จากเมืองหงสาวดีเนี่ย
ครับ
อืม
มาไว้ตรงนี้8ตัว
เป็นไงยินในการดำนา
โอ้โหบอกเลยว่าเหนื่อยมากพี่เอก
คือแบบจะบอกว่าเรายังได้กลิ่นโคลนติดมือเลยคุณผู้ชมครับ
ใช่ดู
<laughs> เป็นเทปที่ไม่ควรพลาดจริงๆร้อนขนาดนี้ยินเราควรจะหาอะไรที่มันแบบ
ครับผมและตอนนี้ ใช่
เย็นๆดื่มซะหน่อยเนาะ
ใช่ให้มันชื่นใจนิดนึงนะครับผมก่อนอื่นขอแนะนำให้รู้จักกับพี่ปั๊มก่อนนะครับสวัสดีครับพี่
ครับ
สวัสดีค่
ปั๊มครับผม
พี่ป่ามสวัสดี
ะ เป็นยังไงบ้างคะ ไปไหนกันมาบ้างแล้ว
เมื่อกี้ไปไหว้พระไปดำนามาไป
อ๋อ
ค่ะ
เดินขอแตะมาครับพี่ป๋าม
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยมากครับผม
มาก
ร้อนๆแบบนี้นะคะ
ร้อน
นี่พี่ก็แนะนำเลยนะคะ กาแฟถิ่นไทย
ๆอืม
ร้านนี้นะคะจะเป็น signature ของชาวลำปางอะนะคะ
ครับผม
ๆครับ
กาแฟของที่นี่ ลูกชายเขาอะค่ะเป็นบาริสต้าที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงโด่ง
ครับ
อ๋อครับ
ดัง
อืม
ในจังหวัดลำปางด้วย
ครับผม
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปทานกาแฟกันเลยดีไหมคะ
โอเคครับผม เด็ดแน่นอนครับไป
ดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องปาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะ
ครับ ร้านสวยมากเลยครับผมอยากจะถามพี่เพชรว่าที่นี่เนี่ยเป็นสถาปัตยกรรมยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
ใช่
จะเรียกว่าเป็นล้านนาก็ไม่เชิงจะ
ครับ
อืม
เป็นลักษณะ mix and match มากกว่า อันนี้เป็น ไอเดียของสามีพี่เพชรค่ะ
ครับ
พี่เพชรเป็นคนออกแบบเอง แต่ว่าสามีพี่เพชรเป็นคน สร้างเป็นน้ำมือของเขา แล้วก็การตกแต่ง lighting อะไรต่างๆนี่ก็เป็นของเขา แต่ว่าน่าเสียดายที่ ภูมิปัญญาเนี้ยได้ตายไปกับชีวิตของเขาเมื่อ2 ปีที่แล้วค่ะ
อ๋อ พี่เพชรก็เลยสานต่อให้มันแบบสวยงามสมบูรณ์ขึ้นมา
ครับผมแล้วก็โอ้โหมีเมนูเยอะแยะเลยเมนูไหนแบบเป็น
ค่ะ
signature บ้างครับผมพี่เพชร
ถ้าเป็นอาหารนะคะ
ครับ
ไม่น่าเชื่อว่าอาหารนี่ก็คือผัดกะเพราซึ่ง
อืม
อ๋อ
เป็นเมนูธรรมดาแต่ของเราจะไม่ธรรมดาใช่ค่ะ
อันเนี้ยเหรอครับ ยินเราชิมกะเพราก่อนได้ไหมว่า
ค่ะ ค่ะ
รสชาติเป็นยังไงที่เราเห็นก็จะมีแค่หมูสับกับกะเพรา
ค่ะ
อืม
คุณเอกค่ะแล้วก็ไข่ดาวพี่เพชรเนี่ยจะไม่เหมือน
เป็นไงฮะยิน
ทั่วไปคือ จะเป็นไข่ดาวแบบโบราณก็คือเราจะต้อง
อื ม
ฟูๆเป็นไข่ดาวฟูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อร่อยมากครับแล้วมาถัดมาเป็นเบเกอรี่ครับผมพี่เพชร
ค่ะเบเกอรี่นี่พี่เพชรจะขออนุญาตที่ขนมปังก่อนนะคะขนมปัง
ครับ
ครับผม
นี่จะเป็นพี่สาวที่ นับถือกันแล้วก็ปิดบ้านทำให้พี่เพชรโดยเฉพาะเลยนะคะ
อ๋อ
ซึ่งขนมปังเนี่ยใช้แป้งกิโลละ250นำเข้ามาจาก
อือ
อ๋
นิวซีแลนด์
หือ
อ
แล้วก็ใช้น้ำมันมะกอก extra virgin ในการทำไม่ใส่สารกันบูด
ครับ
ครับผม
แล้วปกติโฮลวีตมันจะแข็งแต่โฮลวีตที่นี่นุ่มมาก
อืม
ส่วนขนมปังนมสดฮอกไกโดตัวนี้ก็ใช้นมสดฮอกไกโดจริงๆกล่องนิดเดียวค่ะ270 บาท
อื
เนี่ยค่ะแป้งทั่วไปกิโลละ
ม
พิสูจน์เลยยินพิสูจน์
25
พิสูจน์
เลย
แต่อันนี้
เลยมา
ชิมชิมชิมค่ะชิม
กิโลละ 270 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ฟูนุ่มไม่ต้องปรุงไม่ต้องทา
นุ่มจริง
อือหือ
<chuckles> เบเกอรี่นี่จะเป็นน้องสาวในไส้เลยน้องสาวพี่เพชรทำเองเลยแล้วทีเนี้ยน้องสาวเนี่ยจบช่างศิลป์7ยอด
เค้ก ครับผม อืม
แล้วนางก็จะมีความละเมียดละไมละเอียดมากทีเนี้ย
จบช่างศิลป์แล้วมาทำเบเกอรี่
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นการประดิษฐ์ประดอยอะไรอย่างเงี้ยก็จะ ค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็วัตถุดิบที่ใช้ลงไปก็ค่อนข้างจะพรีเมียมหรือว่าพรีเมียมเลยแหละต้อง
ครับผม
อันนี้เป็นอะไรนะฮะ
ชิม บลูเบอร์รี่ชีสค่ะ
บลูเบอร์รี่ชีสมา
บลูเบอรี่ชีสครับ
ค่ะ
อือหืออร่อย
อืมไหมคะอืม <chuckles>
เมื่อกี้เขาทำยังไงนะครับทำอย่างนี้ใช่ไหมครับเขาทำอย่างนี้
อร่อยมาก
มันอย่างนี้เลยค่ะเพราะว่ามั่นใจมากมัน
เหมือนกัน งั้นถามบาริสต้าเลยครับกาแฟที่นี่แตกต่างจากที่อื่นยังไงครับคุณเคนโดครับ
กาแฟที่นี่นะครับเราก็จะใช้เมล็ดคัดสรรออกมาจาก เกษตรกร ที่ไม่ได้ขายล็อตใหญ่ล็อตเป็นล็อตใหญ่เราไปซื้อล็อตเล็กฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเก็บเมล็ดที่คุณภาพดีกว่าล็อตใหญ่ๆที่เขาซื้อเป็นหลายๆตัน
อืม
อืม
เนี่ยมาให้เราเพราะว่าเขาก็ได้ราคาที่ดีกว่าครับเราก็เอาเมล็ดตรงเนี้ยมาคั่ว โดยที่เราเป็นคนกำหนดระดับการคั่วแล้วก็ blend เองครับผมก็เป็นกาแฟไทยแล้วก็เมนูที่อยากจะแนะนำวันนี้ก็คือเมนูกาแฟถิ่นไทยครับที่ผมคนคิดค้นเองกับคุณพ่อ
ครับ
อืม
ก็คือว่าจะเป็นกาแฟที่ผสมกับชาครับผมเพื่อให้ความ
อ๋อ
กลมกล่อมแล้วก็ความเป็นไทยเพราะว่าคนไทยชอบดื่มชาไทยชอบ
ครับ
ครับใช่
ดื่มกาแฟนมเราก็จับสองตัวนี้มาผสมเข้าด้วยกันครับก็ได้เป็นกาแฟที่ทั้งเข้มข้นกลมกล่อมหอมนุ่มไม่เหมือนที่อื่น
เห็นแก้วข้างๆ
อ่าครับ
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นเมนู signature ตัวใหม่ครับผม
ครับ
คือว่านอกจากที่เราจะมีกาแฟไทยเป็นหลักแล้วเนี่ยเราชูกาแฟไทยเราก็ยังมีกาแฟนอกเป็นตัวเลือกให้กับคุณลูกค้าที่อยากจะทดลองครับผม
ครับ
ซึ่งตัวนี้มีชื่อเมนูว่าบราซิลคาราเมลลาเต้ครับผมก็อย่างตามที่บอกก็คือว่าตัวนี้จะเป็นนมสูตรพิเศษของทางร้านที่ผสมคาราเมลลงไปส่วนตัวนี้ก็เป็นช็อตเอสเปรสโซ่ที่เป็นกาแฟบราซิลครับผม
อ๋
อ
แล้วเราก็
อื
ม
ราดลงไป
โอ้โหร้านน้ำแข็งกลม
ใช่ครับเป็นน้ำแข็งครับผมไม่ใช่ไอติมครับ <laughs> ลูกค้าหลายๆท่านชอบถามอ๋อมีไอติมด้วยเหรออย่างเงี้ยครับผมครับเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็น
อ๋อ
layer อย่างนี้
ครับ
เสร็จแล้วก็คนนิดนึง ทีนี้เนี่ยตัวกาแฟบราซิลความพิเศษของมันก็คือว่ามันจะมี รสชาติที่คล้ายๆกับถั่วครับผมถั่วน้ำตาลไหม้คาราเมลต่างๆเนี่ยแล้วมาผสมกับนมที่มีคาราเมลไซรัปอยู่ในนั้นด้วยเนี่ยมันก็ทำให้กลมกล่อมแล้วก็หอมนุ่มครับ
ๆอืม ครับ อืมลงตัว
เดี๋ยวขอรบกวนพี่เอกลองชิมนิดนึงได้ไหมครับผม
ได้เลยครับได้เลยครับ บราซิลนี่นึกถึงทีมฟุตบอลเลย
อันนี้ดังไปถึง จุฬาเลยนะคะวันนั้นอาจารย์จากจุฬามาชิมมาทานเป็นลูกค้าประจำค่ะ
ความนุ่มนี่คือมาเลยอะ
ใช่
ความหอมของกาแฟชนะเลิศคุณผู้ชม
<chuckles>
ครับแล้วก็ตอนนี้ช่วงนี้มีส่วนลดมีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
ก็มีครับผมก็ช่วงนี้ก็จะมีเป็นเครื่องดื่มกับเค้กคู่กันก็จะลด10บาทครับผม
อ๋อ
แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นของทาง AIS ที่เข้าร่วมด้วยก็คือว่ากาแฟสดกาแฟถิ่นไทย
ครับ
Signature เนี่ยถ้าใช้โปรโมชั่นของ AIS ก็ลด10บาทเหมือนกันครับผม
คือถ้าเป็นกาแฟทั่วไปคู่กับเค้กก็มีส่วนลดให้
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับ
โอเคครับผม
ก็ ต้องมาเช็คอินแล้วคุณจะต้องมาท่านี้แบบเราให้ได้คุณผู้ชมที่เมืองไทย
ค่ะ <chuckles>
คือหาง่ายมากแล้วขับรถออกจากตัวจังหวัดแป๊บเดียวเอง
ค่ะ ใช่
มาที่นี่แล้วคุณคุ้มมากกับเส้นทางของอำเภอแม่ทะเนาะ
ใช่ค่ะ
ตามเรามานะครับ
ครับผมมา
ไปกินต่อครับ
ครับผมเชิญเลยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เชิญค่ะ
เราเพิ่มพลังจากการดื่มกาแฟ
ครับผม
จากกิน อาหารเสร็จแล้วเรียบร้อยเข้าวัดอีกแล้ว
อีกแล้วนะครับ
คือ EP นี้เราก็เลยเราเข้าวัดกัน2วัดเพราะว่าแต่ละอย่างมันก็จะแตกต่างจากวัดอื่นๆอย่างเช่นเวลาเราพูดถึงวัดลำปางเนี่ยมันก็จะมีความผสมผสานระหว่างล้านนากับพม่าล้านนากับพม่าส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ที่เราเลือกมาวัดนาคตหลวง
ใช่ครับพี่ ครับ ครับ
ซึ่งห่างจากร้านกาแฟเมื่อสักครู่นี้เท่าไหร่นะประมาณ20 โล
20 นาทีก็ถึง
20 นาทีแป๊บหนึ่งก็ถึงแล้วนะครับ
ครับผม
วัดนาคตหลวงเป็นอีกวัดหนึ่งที่ต้องบอกว่าแตกต่างจากวัดอื่น
ครับก็คือจะเป็นล้านนาผสมนะครับผม
ครับกับทางของจีน
ใช่ครับ
ซึ่งมัน Amazing มากคุณผู้ชมครับแบบทำไมถึงมีความเป็นจีนมาผสมผสานแล้ววัดนี้มีอะไรน่าสนใจมากไปเข้าวัดกันเถอะ
ไปครับ
จะร้อนไหมเข้าวัด หรือหนาว
<chuckles> ไป
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับผมสวัสดีอาจารย์นะครับแล้วก็ประธานกรรมการวัดนะครับผม
บ ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
อยากรู้ชื่อหมู่บ้านก่อนนาคตหลวงแปลว่าอะไรครับนามันคดไปคดมาหรือยังไงครับ
สองอย่าง
ครับ
ทางคด แม่น้ำคด
อ๋
อืม
เลย
อ
ค่ะเลยกลายเป็นบ้านนาคต
บ้านนาคต
อนาคต
ค่ะ
ครับ
อ๋อครับ
นั่นเอง
ค่ะชื่อหมู่บ้านคือบ้านนาคตแต่วัดค่ะชื่อวัดนาคตหลวง
ครับ นาคตหลวงก็คือเพิ่มคำว่าหลวงเข้ามาเพราะ
หลวงค่ะแปลว่าเป็นวัดที่ยิ่งใหญ่
ใหญ่
ยิ่งใหญ่
ค่ะ
มาก
ด้วย
คือคุณผู้ชม
ก็เลยเป็นเลยหลวงค่ะ
เราดูพระวิหารครั้งแรกนึกถึงวัดเชียงใหม่วัดหนึ่งก็คือวัดต้นเกวนลักษณะใกล้เคียงกันนิดนึงเหมือนกัน
ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะเราเรียกว่าเป็นแหล่งเรียนรู้จิตรกรรมล้านนา
ครับ
ตุงข้าวเวสสันดรชาดกนะคะหรือเรียกว่าพระบทนะคะพระบทก็คือภาพวาดที่บนผืนผ้านะคะสำหรับจุดเด่นของ
อืม อืม
ภาพพระบทนี้ก็คือจะสามารถ แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนแม่ทะหรือคนบ้านนาคตนะคะ
ครับครับครับ
แล้วสำหรับด้านบนนะคะเป็นรูปผ้าสิ้นนะคะเป็นรูปผู้หญิง3คนก็คือเหมือนกับผู้หญิงบ้านนาคตนะคะนุ่งผ้าสิ้นแล้วก็จุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะคะ
อืม
ครับ
ก็คือจุดตรงนี้ค่ะเรียกว่าเป็นภาพของพระนางผุษดีนะคะ
ครับ
ครับผม
สวมกอดหลานรักด้วยความรักนะคะเราก็เลยที่นี่เราก็เลยเป็นกิมมิคนะคะใช้ว่าเป็นภาพอ้อมกอดฮักนี้ที่ลำปางค่ะ
อืม ครับ
นอกจากจะได้เห็นภาพเก่าๆแบบนี้แล้วทุกเสาทุกจุดก็จะมีอันนี้ด้วย
ค่ะ
ซึ่งคนเหนือเราเรียกว่า
น้ำต้น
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 น้ำต้นค่ะ
ครับน้ำต้นหรือ
คนโท
คนโท
ครับผม
ค่ะ
เมื่อเช้าพุ่มพวงดวงจันทร์มาแล้วอันนี้ดวงจันทร์สวรรณีมาอีกแล้ว
อ่า มา
ค่ะ
เห็นแต่เบอร์โชว์คนโทไม่รู้อยู่ในคนโทอยู่นี่
<chuckles> อยู่นี่นี่เองนะครับ
คนโทอยู่นี่มาดูคนโทที่นี่ได้คือเมื่อก่อนมันไม่มีตู้เย็นเนาะเราก็จะใส่อันนี้ไว้ดื่ม
อืม
ค่ะใช่ค่ะ
ก็มันก็จะได้ความเย็น
อ
ชื่น
แล้วก็จะ
ืม
ใจ
ได้กลิ่นหอมของ
ของ
ดินเผาไปด้วย
อ๋อ
อันนี้นอกจากที่เราจะได้เห็นความสวยงามของวัดแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็น
ใช่ครับ
มหาเวสสันดรชาดกนะครับในแต่ละกัน
ครับผม ใช่
ก็จะมีทั้งหมด 13 กันยาวไปนู่นเลยนะครับมี
13 กันครับ
QR code ให้เราได้สแกนด้วยในแต่ละกัน
ใช่ครับพี่
อันนี้ก็จะได้เห็นถึงความเรามีกันและกันนั่นเองสองกัน
กัน สองกัน กันและกัน <chuckles>
ก่อนออกจากวัดครับแคปชั่นสักหน่อยไหม
มาครับพี่
แคปชั่นในการเข้าวัด
ครับ
อ่ะของพี่เอกก่อน อย่าเอาผมไปวัดกับใครเพราะผมไม่ใช่ปิ่นโตแฮ่
<chuckles> ของผมถ้าเข้าวัดแล้วไม่ได้บุญขอเข้าไปในใจคุณแทนได้ป่ะ
แฮ่
<chuckles>
หลังจากที่เราเที่ยวกันทั้งวันจากเช็คอินถิ่นเหนือตอนนี้เราอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นเอกชยินกินแอวอู้
พี่ กินแอลอู้ เหมาะสมที่สุด
แอวทั้งวันแล้วก็อู้ทั้งวันตอนนี้เราได้เวลากินแล้ว
ครับผมตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ร้าน
ครับ
All Right นะครับผมก่อนอื่นต้องขอแนะนำให้รู้จักกับเจ้าของร้านก่อนพี่ออยสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณ
ครับ
สวัสดี
ออยครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ที่มาของชื่อว่า All Right นี้เป็นยังไงบ้างครับผม
All rice จริงๆคือมันมาจากคำว่า all rich rice อะนะคะก็คืออาหารที่ทานคู่กับข้าวค่ะ
ครับ
คือเนื่องจากตัวเราเองเนี่ยเป็นคนลำปางแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากให้คนลำปางทานอาหารที่อร่อยที่เนี่ยอาหารเหนือเนี่ยมีเยอะละ
อืม
วันนี้เราก็เลยแนะนำเป็นอาหารที่เป็นอาหารไทย วัตถุดิบต่างๆเนี่ยมันก็จะเลยมาจากทางฝั่งตะวันออกซะส่วนใหญ่
อ๋อครับ
ค่ะ
อย่างแรกตั้งอยู่ข้างหน้ากลิ่นหอมมากเลยครับคุณออยครับอันนี้คือ
แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวหรือว่าเรียวกิวค่ะ
ครับ ครับ รับประกันว่ามันไม่คาว
ไม่ข่าว
ใช
อายินเดี๋ยวเราลอ่
พี่เอกต้อง
ใช่
งชิม
ลอง
ใช่แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจว่าในลำปางจะมีที่นี่ที่เดียว
ครับ
อืม
ค่ะเมนูนี้นะคะ
แตกต่างกับครั้งแรกที่ได้กินมาก ความคาวไม่มีเลยคุณผู้ชมครับแล้วความเข้มข้นของน้ำของแกงส้มอ่ะ
อือหืออร่อย
สุดยอดจริง เมนูต่อไปครับคุณลอยฮะ
อีกตัวหนึ่งเลยที่เราอยากแนะนำนะคะก็คือตัวนี้ยำไหลบัวกุ้งสดมองอย่างนี้ก็เหมือนสายบัวใช่ไหมคะแต่ไหลบัวเนี่ยจะมีความพิเศษตรงที่มันกรอบ
ครับ ครับ
ค่ะ
อ๋อ ด้วย
อืม
คนเหนือเราอ่ะไหลบัวเราไม่ค่อยจะคุ้นกันเท่าไหร่ถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ใช่ แล้วก็มั่นใจอีกเช่นกันว่าไหลบัวเนี่ยลำปางก็จะมีที่นี่ที่เดียวเช่นกัน
อือหือ
อืม
เป็นไงคะ
รสชาติคือดีนะ
ได้ยินเสียงความกรอบไหมครับ กัดแต่ละคำนี่คือแบบกรอบมากสดมากด้วย
ครบรสต่อมาเลยครับ
เมนูต่อไป
นี่นะ
ทอดมัน
ทอดมันปลากายเนื้อมันเนี่ย
ครับ
รบกวนพี่เอกผ่านิดนึงแล้วโชว์ให้ดูก็ได้ค่ะ
ครับ
มันจะมีความนุ่ม แล้วก็จะหนา
เพราะว่าเชฟเขาตีเอง
ใช่ถูกต้อง
ตอนตีปลากายเขาตีไงรู้ป่ะ
ยังไงครับพี่
เอามือกอดอกเดี๋ยวนี้หันหลังมาอย่างเงี้ย ไม่ใช่ตีอย่างนั้น
จบเลยไม่ใช่
นี่นะฮะอันนี้คือเนื้อแน่นมากเลย
ใช่
กินเลย
ต่อไป
ต่อมาอลังการมาก
ใหญ่ๆนี่คืออะไรฮะ
ตัวนี้เนี่ยเป็น signature ของทางร้านเลยค่ะ
อืม
จริงๆเมนูนี้เป็นเมนูทานเล่นเรียกว่าหมี่กรอบทรงเครื่องอะนะคะแต่เราตั้งชื่อว่าหมี่กรอบออไลซ์ใช่ค่ะ
ครับ
มีกรอบออนไลน์
ค่ะหนึ่ง
เด็กๆต้องชอบแน่ถ้ามาเป็นครอบครัวแล้วคุณพ่อคุณแม่พาคุณลูกมาเนี่ยอันเนี้ยไม่ควรพลาดเลย
อร่อย
อร่อยครับ
อร่อยจริง
เมนูถัดไปตัวนี้ ถ้าจะบอกว่าเป็นเมนู signature อีกอย่างหนึ่งที่ของออไลซ์นะคะเพราะว่า
ครับ
ตัวนี้จะมีแค่ช่วงฤดูนี้เท่านั้นค่ะน้ำพริกมะขามกุ้งสด
อ๋อนะ จะมีเป็นบางช่วงเท่านั้นสำหรับน้ำพริกมะขาม
ใช่ค่ะ ใช่
กลมกล่อมมากครับพี่รสชาติ
ออยมีนำเสนออีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้แกงฮังเล
ครับ
สูตรออไลซ์ค่ะ
สูตรออนไลน์นี่แตกต่างจากที่อื่นยังไงครับ
ความกลมกล่อม ความถึงเครื่อง แล้วก็หมูไม่ติดมัน
มีกระดูกอ่อนมาด้วยครับคุณผู้ชมปกติฮังเลไม่ค่อยได้เห็นกระดูกอ่อนเท่าไหร่อายินเลือกเลย
เป็นไงคะ
ข้าวนึ่งมีไหมครับ
สุดท้ายเลยค่ะเมนูที่อยากนำเสนอคือตัวนี้ค่ะกุ้งผัดพริกเกลือ
ครับ
ค่ะก่อนทานกุ้งทานที่เครื่องก่อนค่ะ
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยว ถ้าดูก่อนกินนะ มันต้องเผ็ดแน่เลยอ่ะ
ลอง
ใช่ แต่มันอร่อย
ไม่ได้เผ็ดมากด้วยแต่มันเข้มข้น
คือเราทานเฉพาะตัวเครื่องก็อร่อยแล้วอะค่ะ
ดูเนื้อกุ้งครับ คือบ่งบอกถึงความสดเลยอ่ะ คุณออยช่วงเที่ยวแบบ New Normal อย่างเงี้ยครับ Alright ของเราจัดโปรโมชั่นจัดกิจกรรมพิเศษอะไรบ้างไหมฮะ
มีค่ะก็มีเที่ยว ทั่วไทย
อืม
ค่ะเที่ยวด้วยกันอันนี้เราร่วมทั้งหมดเลย
อืม
ใช่
นะคะ
ครับ
รวมถึงวันนี้ก็มีพิเศษให้สำหรับทางรายการด้วย
ครับ
สำหรับ ผู้ชมที่ชมรายการนี้แล้วจะมาทานอาหารที่ All Rice เนี่ยเรามีส่วนลดพิเศษให้ด้วย
โอ้ยอย่าลืมบอกเขานะครับว่ามาจากเช็คอินถิ่นเหนือ
ค่ะ
ส่วนลดเพียบ
ค่ะ
สำคัญตรงนี้สำคัญ
ยินดีเลยค่ะยินดีเลยค่ะค่ะ
ครับ เอาวันนี้ต้องขอบคุณออไลซ์ขอบคุณพี่ออยด้วยครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็วันนี้เอกชยินกินแอลอู้ <laughs> เต็มที่จริงๆวันนี้ต้องขอบคุณนะครับสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเมืองเขลางนครนะครับที่ให้คำแนะนำในสถานที่แต่ละแห่งที่มาเที่ยวในวันนี้อย่างน้อยคือถ้าคุณผู้ชมดูเราแล้วตามเรามาเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากกับการเที่ยว1วันของจังหวัดลำปางเนาะ
เต็มที่มากใช่ครับพี่ ใช่ครับพี่
ครับถ้ายังไงสามารถติดตามได้นะครับสำหรับเช็คอินถิ่นเหนือครับ NBT ช่อง 2 2 HD หรือ NBT ภาคเหนือทีวีดิจิทัลหมายเลข 11
ครับผมแล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel เช็คอินถิ่นเหนือเลยครับผม
ครับวันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับเราทั้ง3คนขอนำรายการจากลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
กินต่อเลยครับยินครับ